มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ห้าของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ในประเด็นอยู่ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอว่า สวรรค์อยู่ที่อก นรกอยู่ที่ใจ เราต้องมาศึกษาก่อนว่าพระพุทธเจ้าทรงเรียกสวรรค์นั้น อยู่ที่ไหน เราก็ต้องกลับมาดูก่อนว่า ใจ ใจกับ จิต ใจกับวิญญาณ ใจกับจิตวิญญาณ เป็นอะไร แล้วมาจากไหน แล้วทำไมต้อง นรกก็อยู่ตรงนี้ สวรรค์ก็อยู่ตรงนี้เนี่ย พระเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกอีกตอนหนึ่งว่า จิตก็ใช่ มโนก็ใช่ วิญญาณก็ใช่ จิตมโนวิญญาณนี้จึงเรียกว่าใจ หรือใจที่เรียกว่ามันอยู่ในอกเรานะ ไม่ใช่หัวใจที่สูบฉีดเลือด อย่างนี้เป็นต้น หัวใจสูบฉีดเลือดเขาก็เรียกหทัยยัง หทัยยะนี่เป็นเนื้อเป็นตัวสูบฉีดเลือด แต่ในใจของ มนุษย์และสัตว์ที่แท้จริงพระเจ้าใช้คำว่าจิตก็ใช่ มโนก็ใช่ วิญญาณก็ใช่ จิตคือความรู้สึกนึกคิด มโนนี่แปลว่าใจนะ แล้วก็มโนมนะแปลว่าน้อมนึกก็ได้นะ แล้วก็วิญญาณซึ่งแปลว่า ตัวรู้นะ ก็แปลว่าจิตด้วยเหมือนกัน ถ้าสิ่งใดก็ตามถ้า ไม่มีวิญญาณไปรับรู้นะ ก็ไม่รู้นะ อย่างเช่นตามองเห็นรูปแต่ว่าไม่มี จักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้ ถึงแม้ว่าจะมีตามีรูป แต่จักขุวิญญาณไม่ร่วมรับรู้ รูปจึงไม่ปรากฏที่ตา มารูปไม่ปรากฏที่ตา สิ่งเหล่านี้ก็จึงไม่เกิด อันนี้คือความหมายคำว่า ใจ หรืออกเรานะ ถ้าอกก็คือหน้าอกนะมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อย สวรรค์อยู่ที่อก นรกอยู่ที่ใจ พระเจ้าก็ทรงตรัสเรื่องนรกสวรรค์ไว้เหมือนกัน เพื่อให้เราทั้งหลายที่ ไม่มีญาณ ไม่มีฌาน ที่จะไปเห็นแบบ แบบผู้ที่มีฌาน ว่าสวรรค์เป็นอย่างนั้น นรกเป็นอย่างนี้นะ พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าภิกษุ เราเห็นนรกที่ตา เห็นสวรรค์ที่ตา เราได้ยินสวรรค์นะที่หู ได้ ได้เห็นนรกที่หูนะ ได้กลิ่น นรกที่ จมูกนะ ได้กลิ่นสวรรค์ที่จมูกนะ ไปจนถึงลิ้นไปจนถึงกายนะ อันนี้พระองค์ทรงอธิบายว่ายังไง พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อไรก็ตามตาที่เราได้เห็นรูปก็มีแต่รูปประพฤติดีปฏิบัติดี มีแต่เมตตาปรารถนาดีต่อกันนะมีการให้ข้าวให้น้ำ ให้สามีจิกรรมกราบไหว้ด้วยกายกรรมที่ดีนะ นะพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือสวรรค์ปรากฏที่ตานะ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าได้เห็นคนฆ่ากันทำร้ายกันห้ำหั่นกัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากทิ่มแทงกันด้วยหอกคืออาวุธนั่นเราเห็นนรกที่ตาเห็นไหมฮะ ไปจนถึงเสียงเมื่อไรก็ตามเราได้ยินเสียงแต่ สาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป หรือสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรือสวด พุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า อย่างนี้เรียกว่าได้ยินแต่เสียงสวรรค์ นะเมื่อ ได้ยินเสียงแต่พูดแต่มีความปรารถนาดี แม่พ่อนะ ลูกหลาน มีความปรารถนาดีเรียกขานกันอย่างชื่นใจชื่นบานในหัวใจ อันนั้นแหละสวรรค์เกิดแล้ว แต่เมื่อไรก็ตามได้ยินแต่เสียงด่าเสียงกรน เสียงว่าด้วยคำหยาบคายมึงอี ต่างๆนานาไปจนถึงเสียงร้องเจ็บปวดจากการที่ถูกทำร้าย นั่นคือนรกเกิดขึ้นแล้วนะ ไปจนถึงจมูกได้กลิ่นที่หอม เช่นกลิ่นดอกไม้กลิ่นกฤษณา นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่ากลิ่นแห่งความดี ก็ปรากฏที่จมูก เมื่อไรก็ตามได้กลิ่นเหม็นกลิ่นคลาว ด้วยการฆ่ากันเบียดเบียนกันอย่างนี้กลิ่นไม่ดีใช่ไหมฮะ อันนี้พอยกตัวอย่างเป็นสังเขปให้โยมเข้าใจ อันพระเจ้าทรงตรัสว่า สวรรค์ที่ตา นรกที่ตาสวรรค์ที่หูนรกที่หู นรกสวรรค์อยู่ที่อายตนะทั้งหกนั่นเอง อายตนะทั้งหกคือตัวเชื่อมต่อคือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ นรกสวรรค์จะเกิดก็เกิดตรงนี้นะ แต่เมื่อไรก็ตามเราใช้ใจไปคิดแต่เรื่องที่ดี นะเรื่องที่ดีเช่นทำไงบ้าง พระเจ้าสอนให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่ามันออกยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่ามันเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจเข้าหายใจออก อันนี้เรียกว่าดีใจก็ดีจิตก็ดีลมก็ดี การใช้ลมเข้าลมออกสมดุล แต่เมื่อไรก็ตามถ้า เราหายใจเข้าที่ไม่สมดุล เช่นเวลาโมโหนี่หายใจเข้าจะสั้นหายใจออกจะสั้นคนที่หายใจสั้นนี่มันเอา ภาษาทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใน ในปอดออกไม่หมดเมื่อออกไม่หมดก็เกิดปฏิกิริยา ทำให้ระบบหัวใจสั่นนะ คนที่โกรธนี่จะสั่น แต่อันนี้คือนรกละแต่เมื่อเราเจริญอานาปานสติลมหายใจจะ ปกติคือยาวก็รู้ยาวสั้นก็รู้ว่าสั้น มันจะเงียบมันนิ่งสงบไม่ลนราน คนที่มีสติที่ดีมีกรรมฐานที่ดีเวลา ประสบกับปัญหาถูก ดูถูกนินทาติฉินว่าร้ายจะ บีบบังคับจิตนี้ได้ ไม่คิดไม่ดีกับสำหรับผู้ที่พูดเลยอย่างเงี้ย เนี่ยสวรรค์ก็เกิดแล้ว เหมือน มีคำคำหนึ่งของ ของลัทธิอื่นนั่นแหละที่ มีหนังสือจากศูนย์โมกได้กล่าวไว้พูดถึง สามูไรคนหนึ่งเนี่ยไปถาม ไปถาม ผู้ที่ประพฤติ ประพฤติธรรมถึงเรียกเป็นอาจารย์ อาจารย์อยู่ในสำนักแห่งหนึ่ง เป็นผู้ฝึกกรรมฐานเก่งแล้วก็สามารถ รู้วาระที่จะบอกกับญาติโยมได้อย่างดีวาระจิตวาระการกระทำบุรุษคนนี้เป็นบุรุษสมุไรเก่งนะ เป็นทหารเอกของพระราชา ก็เข้าไปทดสอบธรรมะว่า ท่านอาจารย์ไหนท่านจงแสดงนรกสวรรค์ให้ผมดู อาจารย์ก็ ก็เลยแสดง บอกว่าท่านเป็นใคร ผมนี่แหละเป็นองครักษ์ของพระราชา นะ เป็นนักฟันดาบสมุไร ชั้นยอดของเมืองนี้ประเทศนี้ กับผมสามารถฟันแมลงวันขาดทีเดียวแปดท่อน ตัดแมลงวันหนึ่งตัวเนี่ยขยับดาบทีหนึ่งแปดครั้ง เร็วจนจับไม่ได้เนี่ย พระ อาจารย์นั่นก็บอกตัวอย่างเจ้าเนี่ยเหรอจะเป็นทหารอารักขาพระราชา ตัวอย่างเจ้านี่หรือเป็นสมุไร หุ่นก็เตี้ย ร่างกายไม่เหมาะสมที่จะเป็นชาวสมุไรเลยนะ สมุไรคนนั้นโมโหมากชักดาบออกมานะ เมื่อชักดาบออกมาแล้ว อาจารย์นั้นก็บอกว่านี่แหละ นรกเกิดที่ท่านแล้ว นะพระมุไลนั้นก็เก็บดาบ สวรรค์เกิดที่ท่านแล้ว ก็เลยมีคำขานว่านี่แหละสวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ เมื่อเขาไม่คิดฆ่าไม่คิดทำร้ายนะเป็นสวรรค์ เมื่อเขาคิดฆ่าคิดทำร้ายคิดเบียดเบียนเป็นนรกเห็นไหม ในพระไตรปิฎกมีเลย พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า มีบุรุษคนหนึ่งหน้าหนาว ช่วงฤดูสมัยนั้นมันแห้งแล้งแล้วก็หนาว ก็มีไฟติด ต่อไม้ต่อหนึ่ง ไฟไหม้ลงไปแล้วลึกแล้ว ลึกลงไปในหลุมนั้นท่วมตัวบุรุษ แต่ว่าในหลุมนั้นมีถ่านเพลิงอยู่แต่มันขี้เถ้ามันกบไว้แต่ความอุ่นมันส่งออกมา บุรุษนั้นบุรุษนั้นก็ไปนั่งผิงไฟอยู่ที่ปาก หลุมของตอไม้นั่นเนี่ย อยู่ๆก็มีบุรุษสองคนร่างกายกำยำมาทางข้างหลัง จับ แขนซ้ายจับแขนขวาแล้วก็โยนเขาลงไปในหลุมถ่านเพลิงนั้น พระเจ้ายกนิทานนี้แล้วก็ถามภิกษุบุรุษคนนี้จะเป็นยังไง เขาคงได้รับทุกข์เจียนตายพระเจ้าค่ะ ถ้าออกมาได้ก็ได้รับทุกข์เจียนตายหรือจะต้องตายในหลุมถ่านเพลิง พระเจ้าก็ภิกษุนี่แหละบุคคลใดก็ตามมีจิตเกาะฝังกัดกุ้มอยู่ในความคิด นะความคิดดีก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามมันจะเป็นเหมือนหลุมถ่านเพลิง โยมสังเกตดูคนบางคนคิดทำร้ายคนอื่นคิดเบียดเบียนคนอื่นคิด ที่จะทำร้ายผู้อื่นนอนไม่หลับทั้งคืนเลย พอถึงตอนเช้าก็ไปด่าเขาไปว่าเขาเห็นไหม นอนร้อนทั้งคืนหรือคนบางคนรักหลงหลงทั้งคืน หลงรักหลงยึดทั้งคืนก็คิดแต่เรื่องรักเรื่องดีทั้งคืน นอนไม่หลับ พระเจ้าจึงตรัสว่าเป็นเหมือนหลุมถ่านเพลิงเผาจิตของบุคคลนั้นเห็นไหมฮะ ฉะนั้นผู้ชายสองคนร่างกายกำยำก็คืออารมณ์สุขทุกข์นั่นเอง มันดึงเราอยู่ผลักเราอยู่ให้จมอยู่กับสิ่งนี้นะ อันนี้แหละนรกอันนี้แหละสวรรค์ เมื่อใดก็ตามเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก มันจะไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ พุทธเจ้าว่าเมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกรักก็ไม่มีชังก็ไม่มี เมื่อรักไม่มีชังก็ไม่มีพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเอเสวันโตทุกขสะ ก็พ้นจากทุกข์เห็นไหม เมื่อเรายังมีรักอยู่ก็ต้องทุกข์แน่นอน ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เห็นไหมที่ใดมีทุกข์ที่นั่นก็มีรัก ฉะนั้นเมื่อเรารักก็มีทุกข์เมื่อเราไม่รักก็มีทุกข์นะพระเจ้าว่าอารมณ์สองอย่างนี้เป็นของเกิดดับไม่เที่ยง ไม่มีตัวมีตนไม่ใช่เป็นของใคร และอารมณ์นี้ญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธหรือไม่นับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาใดก็ตามอารมณ์นี้ก็มี พระเจ้าทรงตรัสว่ามันเป็น ธรรมทิฏตา เป็นธรรมนิยามตาคือมันเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น แล้วก็เป็นอิทัปปัจจยตา ธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อทรงแสดงแล้วทรงเอามาอธิบายแล้วเป็นสิ่งที่ สามารถรู้กันได้ ว่าเป็นอย่างนี้เป็นธรรมที่มาจากเหตุและเหตุที่มาจากธรรมอย่างนี้ ธรรมที่มาจากเหตุก็คือถ้ามีตาเป็นเหตุ มีรูปเป็นเหตุ มีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตา ตาจะเป็นธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดธรรมข้อต่อไป คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆ อันนี้แหละคือจิตวิญญาณอันนี้แหละคือสุขทุกข์ อันนี้แหละคือนรกอันนี้แหละคือสวรรค์ พระเจ้าทรงตรัสว่านรกที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงชัดเจน โยมไม่ต้องตายก่อนแล้วไปตกนรกตายก่อนแล้วไปขึ้นสวรรค์ แต่เราจะเห็นในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือการวางอารมณ์ วางจิตให้ได้ จากสิ่งที่รักและไม่รักนะเมื่อโยมวางจิตจากสิ่งที่รักและไม่รักได้โยมก็จะพ้นทุกข์ แต่ถ้ารักอยู่ก็มันมีทุกข์นะ พระเจ้าทรงตรัสไว้เลยว่า ทุกข์ใดๆก็ตาม ที่มีในอดีตในอนาคตในปัจจุบันทุกข์นั้นๆมาจากความพอใจ เพราะว่าความพอใจเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ โยมเข้าใจหรือยัง ตัวที่เรียกว่าสวรรค์ที่อกนรกอยู่ที่ใจของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ นั่นถ้าใครมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีนรกสวรรค์อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าใครมีใจมันก็ทุกข์ใจมีกายก็ทุกข์กายมีลิ้นก็ทุกข์ลิ้นมีจมูกก็ทุกข์ลิ้น มีจมูกก็ทุกข์จมูกมีตาก็ทุกข์ตามีหูก็ทุกข์หู ก็เพราะทุกข์มันเข้ามาทั้งหกทางนี้ แล้วสวรรค์ก็เข้าตรงนี้นรกก็เข้าตรงนี้นะไม่ได้เข้าตรงที่หน้าผาก ตามที่คนอื่นเขาปรุงแต่งขึ้น นั้นจิตมโนวิญญาณไม่ใช่อยู่ที่ตรงหน้าผาก จิตมโนวิญญาณอยู่ทั้งทวารทั้งหกเลย คือตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ เห็นไหมฮะ นี่คือเราเข้าใจหลักธรรมของพุทธศาสนา พระเจ้าสอนให้เราเข้าใจใช้สติปัญญาพิจารณา ว่าธรรมทั้งหลายสิ่งทั้งหลายมันมีเหตุ ที่มาของเหตุ พระเจ้าทรงตรัสว่าเราเป็นผู้มีปกติรู้ซึ่งเหตุ และเป็นรู้เป็นผู้รู้ซึ่งธรรมที่มาจากเหตุ รู้เหตุก่อนแล้วก็รู้ธรรมที่มาจากเหตุ ดังที่กล่าวมาอย่างเช่นเอาถ้ามีหู หูจะเป็นธรรมที่เป็นเหตุ เมื่อหูได้ยินเสียงแล้วเนี่ยมีหูมีเสียงมีจมูก นะเมื่อมีหูมีเสียงมีโสตวิญญาณไปร่วมรับรู้เสียงก็จะปรากฏที่ตาเมื่อเสียงปรากฏที่ตาแล้ว ธรรมที่เกิดจากหูเป็นเหตุก็จะเกิดขึ้นคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆอารมณ์สามอย่างนี้ไม่มีศาสนา นี่แหละหลักคำสอนของพระเจ้าสอนตรงๆท่านทั้งหลายก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติไปศึกษาให้เข้าใจ จากประเด็นสี่ประโยคนี่แหละสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป นี่เป็นหลักธรรม สวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ ละความเพลินที่จะไปคิดเรื่องสุขเรื่องทุกข์ก็พ้นทุกข์พ้นจากนรก พ้นจากสวรรค์ได้ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีทั้งหมดแปดท่านด้วยกัน ไปศึกษาดูนะสวรรค์คืออะไรนรกคืออะไรนะ สวรรค์ไม่ต้องรอให้ตายนะแต่ว่า เราสามารถจะสร้างสวรรค์ให้กับจิตใจเราได้ คือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก บ่อยๆละความเพลินที่จะมาทางตาหูจมูกและกายและใจให้บ่อยแต่ให้มีเน้นอยู่ที่ลมอย่างเงี้ย ถ้าโยมทำได้โยมจะได้สวรรค์ พ้นจากนรก พระเจ้าการเจริญอานาปานสติ ชื่อว่าเป็นผู้บริโภคอมตะธรรมเป็นผู้กำลังสร้างทางไปสู่สวรรค์ คือความสุข อันเป็นทิพย์มีกายเป็นทิพย์อาหารเป็นทิพย์ วรรณะเป็นทิพย์ ให้ไปเกิดบนสวรรค์สำหรับผู้ที่อยากจะเกิด ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญด้วยธรรม